ใครกันที่แอบใช้ไอดีของผมทำอะไรแบบนี้เนี่ย หรือว่าจะเป็นตอนนั้น จริงด้วย
และนี่เป็นตัวอย่างของสถานการณ์ที่ผู้ใช้งานสื่อดิจิทัลและสื่อสังคมออนไลน์ ขาดทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัว แล้วทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัวนั้นคืออะไร เราไปฟังกันเลยค่ะ ทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัว หรือ Privacy Management คือการมีดุลพินิจในการบริหารจัดการข้อมูลส่วนตัว โดยเฉพาะการแชร์ข้อมูลออนไลน์ เพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวของตนเองและผู้อื่น โดยมีวิธีการรักษาข้อมูลส่วนตัวดังนี้ 1. ไม่ควรตั้งรหัสผ่านของบัญชีใช้งานที่ง่ายจนเกินไป 2. ตั้งรหัสผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนอยู่เสมอ 3. แชร์ข้อมูลส่วนตัวในสื่อโซเชียลมีเดียอย่างระมัดระวัง 4. ใส่ใจกับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ระมัดระวังการเปิดเผยชื่อและที่ตั้ง และปฏิเสธแอปที่พยายามจะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของคุณ 5. ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะเมื่อต้องการกรอกข้อมูลส่วนตัว เช่น ออนไลน์ช้อปปิ้ง หรือธุรกรรมธนาคาร หรือการลงทะเบียนในสื่อสังคมออนไลน์ 6. รู้เท่าทันภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ต จะเห็นได้ว่าทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัว เป็นทักษะที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งการที่เรามีทักษะในการรักษาข้อมูล จะทำให้เราสามารถใช้งานสื่อดิจิทัล และสื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ